มาสบายดีพี่น้องมากินข้าวนำข่อยเด้อแกงหน่อไม้ย่างใส่แซ่บขนาดในสามแซ่บที่สุดในสามโลกนะคะทุกคน แกงหน่อไม้ค่อยโคตรอร่อยเลย
เอาบ้า
มามามาพี่น้องมาสบายดีจ้าทุกคนใส่กระดูกหมูนำใส่แกงหน่อไม้มันเครื่องแกงครบ
ไป
มาแม่ซะหน่อยจะไปนั่งทางพุ่น
ละลายก็
ไปกินก่อนค่อยหิวข้าว
ไม่เท่าแน่พอมันแน่
แซ่บแซ่บ
มันกินเท่ากันเลยมันถือเป็นอุ่นหมอได้กันเลยเนาะ เนื้อมันอะไรเนื้อมันบ่หลายบ่
อันนี้เนื้ออันนั้น
เนื้อมันเนื้อแท้เนื้อหวาน
อันนี้อันนั้นแล้วข้างหม้อมันก็เปิดเลย
แมว มึงมาบอกแมวอยู่บ่แมลง
ปิ้งอีกแล้วบ่ฮะ ปิ้ง
ปิ้งเบิดแล้วไม่ทำนั่น
เที่ยวแต่ปิ้งอะ
พ่อกระเทิน
เห็นอะไรว่าเขาชวน ปิ้นกล้องแล้วนี่มันแจ้งอยู่บ่
อ้าว
เนาะตาไข่คนนี้เนาะเปียกเนาะแป้งผู้เขียวเนาะเขาไปไหว้ในห้องน้ำแล้วก็ยังเอาออกมาอยู่เนาะ
ว่ามาแปลงอีก
มันไปใช้อะไรเป็นแม่
ว่าบ้าน
สบายดีพี่น้อง ตัวแยะก็แยะตัวบ่แยะก็บ่แยะได้นะ
กินแล้ว
มันคำหนึ่งก็ขวบหมดนะ
เดี๋ยวกิน
ข้างล่างออกมันสิบ่แซ่บเนาะ
มาละไงมันหุ่นบ่แซ่บก็ต้องล้างแล้วเห็นไหม
เนี่ย
แต่กินแยะผัดกินบ่ได้บาดนี้
เนี่ยมันแย่หินเนาะ เนี่ยมันแย่คือหินทำ
จังมันก็จะเข้มจังหน่อย
เค็มบ่เฮ้ย
มันกินคู่มือเนาะ เป็นหน่อไม้เนาะได้กินดี
กินคู่มือแล้วเนาะคนมาจะลาบซีนเถอะบ่ยากลาบซีนนะ
บ่มี
นี่เอาล่างแล้วนี่เขาพ่อมาล่างนี่ล่างยังไง
ก็คอพัดลมเนี่ยเด้อฮ้อน
ไปไหม
ไปสิค่ะ
แล้วแบบเทให้มวยกล้วยกูน่ากินเนาะเนี่ยเราเท
แล้วแต่เจ้า
เทใส่เนี่ย
ผิดอะไร
เออสิบนี่นั่นแหละงัวมากินแบะมากิน วันหลายนะ ม่วงอ้วนเห็ดม่วงอ้วนไป พร้อมกันนั่นแหละ
สูงเตเวลเลยเนาะกระดูกกระเดี่ยวเนาะนางทอง
ปวดก็ นั่นแหละ
เออ
อยากกินแกงมาไว้อะไร ตัก
ตักเอาแล้วนะหมอหันเตาเมื่อรถ
หา
มาสู่พระทวันกิน
บ่ยาก มันก็บ่ยากมันว่า
พระทวันกินยังสามเมื่อให้เรากิน
กินแล้ว กินข้าวหุงกับไข่นะ ไข่ต้ม
แม่มันคือบ่เห็นมาวะ ฮับไปพุ่นแล้วเนาะซะหน่อย สักหน่อยแล้วไปพุ่น
กันนั่นแหละกันยังว่าอยู่ ไปบ่ยากแล้วก็แล้ว ตาตั้งเช้าเลย กินข้าวกินน้ำเลย
ตามบอก
ยังไป
รถใหญ่แล้วเลยแท็กซี่รถจักร มันยังเลยบางบนเนาะ
เติมมาเชิญหาเมื่อวาน ไปหอดบ้านหน้ากลับมา
ไป
บ่มีเนาะ มันขับมาแห้ง
บ่มีนะโอ้ยอยู่บ้านน้าเองบ่มีหยังก็ยังเว้าอยู่บ่ไปก็ได้ดอก
เป็นตา
บ่ได้มีจักเลย
อยากได้กบผมมีกบ ป่นกบคอยหาอยากกินป่นกบ
อ้อมพักใส่
ตลาดแรงหลายกว่า
คอยอยากกินป่นกบใส่น้ำมันส้มคอยอยากค่ะลวกผัก อัน แม่งสุปผักกินเลยไปซื้อผักมาสุป
คือกับของเบี้ยคนอะไรจบแล้วหาแกะไว้ในใส่ถุงไว้แล้ว
กินสุปผัก ผักขมผักเค็ม
แป้งทำตัวไปทำ กันเมาในโคที่หนึ่งให้ดอก
แกงยังขามหัว
แป้งตรง ก็ต้องสั่งเก็บ
ก็เอาให้มันเนี่ยนะมันแนมอยู่ค่ะ
แมวนี่มันบ่อยากอันนี้เนาะหัวอาหารเนาะ ไม่ใส่มันเลย กินเราเนี่ยเนาะ
บอกกินมันจากมาญาติกับตัวคนนี้
โอ้โหย
มันไฟหยด
ไข่มักกะลายคงกินบนนี้ทั้งไข่หมูทั้ง มันอยากคนโอ้มัน
ข้าวป้อน
มันสำออยได้แมวดำได้
โอ้ แมวเพื่อนเขาคือกันอะไร มันกินข้าวเลยนี่กินอะไรเลย
บักแดงน้อยคือกันไปบ้างแม่เรากินไว้ในพื้นแบบนี้ นั่งแนมหนาให้
เออ
ต้องเอาจานมาห้องให้ ต้องกินใส่ถ้วยใส่จาน
โอ้ มากับผู้เนาะ
เอาวางไว้แบบนั้นไปกินได้อย่างนี้นั่งเผาแน่มึงซื่อ บ่กิน ต้องใช้ถ้วยใช้กะละมังให้เพิ่นสะอาดสะอ้าน เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวกูจะไปปล่อยวัดอยู่อ่ะ
อย่าสูว่ามันเลยไหม
ไปประสาทกูขึ้นกูไปปล่อยวัดกันหน่อย เที่ยงเนี่ยอ้วนขมู
แขกเลย
ทำไมแล้วอ้นไม่แล้วอ้น ให้แล้วไม่แล้ว ขอตลอดเลยเฮ้ย
ไม่ใช่ต้นไม้นะมน
น้องต่อไม่แล้วเดียว
แล้วคนนะ เอาอันนี้ขับหัวก่อนเด้อ
ไปเลย
มันใช้คนเลย
เมฆเมฆ มาเด้อมาเด้อ ไปบุญทางไหนเฮ้ย
ของเก่า
มันน่าใช่คุณ คักบ่นั่น
คักอยู่เลย
อืม
ขออภัย เนี่ย
ไปนำเด้อสัน
ใครจะไปล่ะ
เอาบักเมฆไปนำ ไปบ่เมฆ
ต้องถามมัน มันไปอยู่แล้ว เผ็ดเลย
บ่เผ็ดปานใด
ข่อย
ใส่เพียงกะละกะโดดหมูนะ
เอาหมูในเดียวหนึ่ง สับใส่วะ
ใส่หมูแล้ว
เออ เอาหมู มันแซ่บ มันผักขะแยะพี่น้อง มีหยังก็กิน มีหยังก็เฮ็ด
หมูในเรือนนี่ก็เป็น
เอาเข้าตู้แล้วปะตู้ค่ะ
มื้อแลงหุงข้าวบ่แม่ กินผัดผักนะ
เอาปิ้งปลาทูมาแล้ว กินปิ้งปลาทู
ไม่ได้มาเข้าใส่ปิ้งปลาทู
นี่ผักบ่ในตู้ ชุบ ชุบเอา กินข้าวเหนียว
ตลาดเนี่ย
เอาตลาดก็แวะซื้อ 10 พัน 20 พัน ชุบซื้อผักซื่อๆ ซื้อแต่ผักเนี่ยกินเอาเต็มตู้เลย
มากินผัดผักอันนั้นมันผัดแต่หมากอันนั้นนะ แล้วมันหอยซื่อๆ นี่ ไปหุงข้าวฮ้อนๆ นะ
หุงกับหุงข้าวเฮาก็บ่ต้องอันนั้นดอก พอแล้ว เออ ไม่กินข้าวหลายปานนั้นน้องพี่น้อง
แต่ละอีเมียวนะไอ้เมียวนะ เมียว เป็นหูบริยินดิเอ้า ร้าน
บักเมฆว่ะเขาไม่
เอามายังไปแขกว่าแม่
บักเมฆนะฮะพี่บ้าคักเนาะว่าใช่ว่าให้เด็กน้อย
อยากลงบริมาเลี้ยงนำ
คือพี่บ้าคักเนาะบักเมฆว่าใช่
ตัวมาเลี้ยงนำใครเนี่ยกัน
บ่ย่านบาปย่านกรรมเนาะสุ
เอามาหลิน
บ้ากับลูกเขา ดีกับลูกโต ชั่วกับลูกคนอื่น ดีกับลูกโต จะชั่วให้กันแหงเนาะ
หวังดีสถานหนึ่งได้
ว่านั่นปิดแม่ใดนะมันเต็มนะฮะ
โอ้ no.
เออโน่
เอออีมวนเสือให้ใส่แล้ว ไว้
เครื่องซักผ้า
กินแล้วก็ขาดเขียวเลย หาไม่กินเขียวก่อน
เบิ่งดูเบิ่งกล้องให้นะดูนี่
11เด้อเฮ้ย
พอ สำหรับคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า